ฟักแล้วมันพาลูกมันบินหนีครับผม
ถ่ายนี่อ่า
เราต้องเอาไปฟักที่ เรียบร้อย
เราเช้านี้เรามาหาไข่นะครับ ไข่ปลาไข่ไก่ปลา เก็บ ทุ่งนากีนูนฟาร์ม เราจะหาเก็บไปเพื่อไปฟักนะครับเข้าตู้ฟัก
ไม่งั้น ถ้าปล่อยไว้อย่างนี้ไม่ได้ครับเดี๋ยวหมาจิ้งจอกออกมาจากป่าทุเรียนเนี่ยมาออก
เดี๋ยวเราจะไปหานะครับไข่ไปทั่วนะครับไข่ไปทั่วที่ทั่วแดน
นี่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 
มันจะมี
อันนี้แม่นครับ
ไปทั่วที่ทั่วแดนตรงนี้ก็มีนะครับไก่
อ่าต้นกอไผ่เลยกอไผ่
ตรงนี้ก็มีครับ
ต้นกอไผ่เพชรไปเก็บไปกอไผ่ไว้ก่อน
เดี๋ยวเดี๋ยวให้ดูตรงนี้ก่อนดูให้
อ่า อันนี้มันมีแม่มัน
เอฟ ซีเอฟ ซี ดูก่อนนะครับเนี่ยแม่
แม่มันหมอบนำนะครับนี่แม่มันหมอบเดี๋ยวไปนี่ก็นี่ก็ใช่ครับผมใช่ครับผม
โอเค นี่ก็ไข่นะครับไข่แต่นี่มันสงสัยมันจะเน่าไปแล้วเราไม่เก็บ เรามีไก่เยอะนะครับ หาไปนี่ครับมา ตามมาครับตามมา ตามมาครับดูครับเนี่ยไข่ไข่ไก่ปลานะครับเนี่ย เราไม่ได้เอามาวางแล้วก็ถ่ายนะครับนี่เป็นเรื่องจริงนะครับ เรื่องจริงเล่นจริงเก็บจริงครับ ทุ่งนากีนูนฟาร์ม คลิปนี้เราจะพามาดูไข่นะครับไข่ไก่ป่า ตามมาครับพี่น้อง ตามมาเรื่อยๆนะครับนี่ตรงนี้อีกครับมีไป ตรงนี้อีกตรงนี้อีกโอ้โห อย่างเยอะ เดี๋ยวเราจะไปเอาเข้าตู้ฟักนะครับ โอเคครับตามมาครับมาเรื่อยๆครับบรรยากาศทุ่งนากีนูนฟาร์มนี่
ไม่มีหนี้ตรงไหนสักเลย เดี๋ยวเนี่ย
อันนี้ก็มีตรงนี้ตรงนี้ตรงนี้ก็มีตรงนี้ก็มี ครับไข่ตรงนี้ก็มีแต่ตรงนี้เรายังไม่เก็บเพราะว่าไข่ใหม่เดี๋ยวให้มันไข่ขึ้นมาอีกนะครับ ตามมาตามมา
ตอนเที่ยงกินต้มตำนะ
มีไปทั่ว มีอีกว่านู่นใส่ เก็บบ่
เก็บเลย อันนี้อันนี้มีสองฟองครับนี่อันนี้มันยังไข่ไม่เต็มรังมาเอาที่นี่ครับมันเต็มแล้วนี่
พ่อตรงนั้นพ่อเก็บมายังตรงโอ่ง
เก็บแล้วเก็บแล้ว
เฮ้ยมันยังมีตัวเขาพักนะ
ฟักตัวฟักฟักเป็นตัวก็มี เป็นตัวปล่อยไว้
นี่นี่อันนี้เห็นเห็นแม่มันมากบอยู่สองสามวันแล้วมันไม่มากบเลยเก็บเลย
นี่ก็เก็บ
ดีนะ
โอ้โห
ไป
อืมข้ามเลย เดี๋ยวหนู
เพราะว่า
ข้ามไม่ทัน
สองสามวันที่แล้วผมเห็นหมาจิ้งจอกมาจากป่าทุเรียนมากิน มากินแม่มันเสร็จเลย
ขนาดนั้นเลยเหรอ
เออไม่มีแมวโพงเป้าด้วยนะ แมวโพงเป้ามาคุก
แล้ว
จะเต็มคูถังแล้ว
แมวกิน มาหามันนี่ เบิดเบิดเบิดการแบบเบิดครับ อ้าว
ตามไปไปเดินไปหาไปหาอันนี้คือตามไปหานะครับจะมีไป
ไข่กับพ่อไผ่พร้อมกันได้สองสามมือ มันน่าจะดี ไม่ได้นะ ฟักแล้วแสดงว่าลงไข่ลงแต่ไข่มามาเข้า สองสามตัว มีไก่ตัวเมียอยู่